สวัสดีครับเพื่อนๆชาวท้องถิ่นนะครับวันนี้ผมรองแม็กสอบท้องถิ่นหรือกุลวัฒน์วิเศษยิ่งนะครับเราก็มาต่อกันในตอนที่สองของพรบนะครับว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานรัฐนะครับในตอนที่แล้วเนี่ยเราได้รู้ลักษณะนะครับแล้วก็ความสำคัญที่มานะครับของการออกพรบฉบับนี้มาแล้วนะครับในตอนนี้เนี่ยจะเป็นการสรุปเนื้อหานะครับสำคัญสำคัญนะครับที่จะมีการออกข้อสอบนะครับหนึ่งแน่นอนในส่วนแรกเนี่ยในเรื่องของคำนิยามผู้รักษาการวันที่ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันบังคับใช้เนี่ยตรงนี้มีการออกข้อสอบอย่างแน่นอนนะครับเป็นส่วนที่หนึ่งนะครับส่วนที่สองเนี่ยที่เราจะพูดกันก็คือมันเป็นสรุปในส่วนเนื้อหาสำคัญนะครับของพรบฉบับนี้นะครับ ในพรบฉบับเนี่ยนะครับในส่วนแรกนะครับหรือส่วนที่สองเนี่ยที่จะมีการออกข้อสอบเนี่ยนะครับเราจะต้องรู้ว่าไอ้ความผิดนะครับเกี่ยวกับการเสนอราคานะครับต่อหน่วยงานรัฐเนี่ยมันมีกลุ่มผู้กระทำความผิดทั้งหมดสามกลุ่ม นะครับมีผู้กระทำความผิดทั้งหมดสามกลุ่มเราต้องรู้ก่อนนะครับกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นกลุ่มบุคคลภายนอกนะครับเช่นร้านกร้านขอร้านคอนะครับจะเป็นบุคคลธรรมดานะครับหรือนิติบุคคลนะครับเช่นห้างหุ้นส่วนจำกัดบริษัทจำกัดได้หมดนะครับเป็นกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เป็นผู้เสนอราคานั่นเองนะครับหรือผู้ใดก็ตามนะครับที่เป็นธุระในการชักชวนนะครับเช่นกขคเนี่ยเดิมนะครับเดิมนะ ไม่ได้ตั้งใจจะหัวประมูลนะครับหรือพูดจาตกลงราคากันนะครับแต่ปรากฏว่ามีผู้กว้างขวางในจังหวัดนั้นนะครับบ้านใหญ่ไฟแรงสูงนะครับในจังหวัดเนี่ยนะครับอาจจะเป็นผู้ใดนะครับผู้หนึ่งถือว่าเป็นผู้ใดนะ แล้วไปเชิญกขคมาประชุมกันนะครับเพื่อหัวประมูลหรือเพื่อเพื่อ เสนอราคาอย่างไม่เป็นธรรมเนี่ยนะครับ นายงอเนี่ยนะครับบ้านใหญ่ไฟแรงสูงเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้กระทำผิดเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นกลุ่มบุคคลภายนอกกลุ่มที่หนึ่งนะครับ กลุ่มที่สองกลุ่มที่สองนะครับก็คือกลุ่มข้าราชการเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานรัฐเองนะครับกลุ่มนี้ถือเป็นกลุ่มที่สองนะครับซึ่งอาจจะมีส่วนร่วมนะครับในการกระทำความผิดก็ได้นะครับเช่นเช่นผมยกตัวอย่างนะ ปรากฏว่ากขคเนี่ยนะครับเสนอราคามาเรียบร้อยแล้วปิดซองมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เจ้าหน้าที่นะครับหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐคนนี้รู้จักกับร้านคอเป็นพิเศษนะครับก็แอบนะครับแอบเปิดซองดู ราคาของร้านกอและร้านขอนะครับว่าเขาเขียนเท่าไหร่นะครับแอบเปิดดูปรากฏว่าเห็นว่าร้านกอเสนอสี่ล้านห้าแสน ร้านขอเสนอห้าล้านนะครับเมื่อทราบดังนั้นเนี่ยก็เอาความนี้ไปบอกร้านคอนะครับร้านคอก็เลยเขียนมาสี่ล้านสองแสนบาทนะครับให้ต่ำกว่าร้านกอนะครับที่เสนอมาสี่ล้านห้าแสนเนี่ยร้านคอก็ชนะนะครับการประมูลไปเนี่ย กรณีเนี้ยก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่นะครับผู้ที่กระทำความผิดเป็นกลุ่มที่สองนะครับ สุดท้ายนะครับกลุ่มผู้กระทำความผิดที่มันจะมีบทลงโทษในพรบฉบับนี้ก็คือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับหรือกรรมการใดๆเนี่ย จะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็เข้ามามีส่วนนะครับเช่นรัฐมนตรีหรือแม้กระทั่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายกเทศมนตรีเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็เข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการกระทำความผิดเช่นนะครับเจ้าหน้าที่นะครับเดิมเนี่ยจะไม่ได้กระทำความผิดหรอกนะครับแต่ท่าน ผู้บริหารเช่นท่านนายกเนี่ยก็เรียกเจ้าหน้าที่นะครับเรียกข้าราชการมาบอกว่าไหนแกะซองมาให้ดูหน่อยซิของกและขอว่าเขาเสนอราคาเท่าไหร่ นะครับถ้า เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่แกะนะครับแล้วผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองคือท่านนายกบอกว่าถ้าแกะเนี่ยจะให้สองขั้นปีนี้นะ เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ก็อยากได้สองขั้นก็แกะนะครับแล้วก็อ่านแล้วก็เอาบอกท่านนายกไปอย่างเงี้ยกลุ่มเนี้ยก็ถือเป็นกลุ่มผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราต้องรู้ว่ามีกลุ่มใดบ้างนะครับแล้ว เรื่องที่สองที่เราต้องรู้คือนะครับการกระทำนะครับการกระทำ นะครับ ว่าไอการกระทำความผิดเนี่ยนะครับมันมีกี่ลักษณะนะครับเช่นมีการตกลงกันมีการข่มขู่นะครับใช้อุบายอย่างเงี้ยนะครับช่วยเหลือนะครับอนุมัติละเว้นต่างๆเนี่ยนะครับในแต่ละการกระทำเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ และการกระทำแต่ละกรรมแต่ละรูปแบบเนี่ยมันจะมีบทลงโทษนะครับที่ต่างกันนะครับเช่นการข่มขู่เนี่ยก็จะมีโทษนะครับ ห้าปีถึงสิบปีนะครับเป็นโทษจำนะครับแล้วก็มีโทษปรับเนี่ยนะครับเราจะต้องแยกให้ได้นะครับว่า ในพฤติกรรมแต่ละพฤติกรรมเนี่ยมันมีบทลงโทษอย่างไรนะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่ลักษณะข้อสอบนะครับเขาก็จะถามนะครับว่าเมื่อมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับจะมีโทษเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับเมื่อมีการกระทำความผิดแล้วนะครับใครนะครับจะเป็นผู้รับผิดชอบหรือมีหน้าที่นะครับในการดำเนินการกับผู้กระทำความผิดนะครับตรงนี้เราต้องรู้นะครับเพราะในการกระทำความผิดเนี่ยมันมีบุคคลทั้งหมดสามกลุ่มเห็นไหมครับบุคคลภายนอกเจ้าหน้าที่และผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับดังนั้นในแต่ละส่วนเนี่ยจะมีวิธีการมีขั้นตอนการดำเนินการนะครับที่มีการ แตกต่างกันนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญสำคัญนะครับใน การ ติวสอบนะครับเป็นเนื้อหาสำคัญนะครับที่เราจะต้องรู้นะครับก็ถ้าเราจับประเด็นได้แบบนี้นะครับเราจับประเด็นได้แบบนี้เนี่ยนะครับในการอ่านนะครับในการอ่านหนังสือนะครับของตัวพรบเนี่ยก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับหากเราจับประเด็นได้ถูกนะครับคราวนี้เรามาลองมาดูตัวอย่างข้อสอบก่อนนะว่าตัวอย่างข้อสอบเนี่ยมันจะออกในลักษณะไหนนะครับ อย่างนี้นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะนะครับใน ข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้านะครับเขาบอกว่า ผู้ใดนะครับผู้ใดใช้อุบายหลอกลวงนะครับหรือกระทำการโดยวิธีอื่นใด เป็นเหตุให้ผู้อื่นไม่มีโอกาสเข้าทำการเสนอราคาอย่างเป็นธรรมต้องระวังโทษจำคุกอย่างไร เห็นไหมครับ ข้อสอบเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับโอเคนะครับในตอนที่สองเนี่ย นะครับเราก็จะพูดนะครับในเนื้อหาภาพรวม นะครับว่าการอ่านหนังสือในพรบนี้นะครับความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานรัฐเนี่ยมันมีประเด็นหลักๆอะไรบ้างนะครับ ในตอนที่สามเนี่ยเราจะลงไปในเนื้อหาแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆน้องๆนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับการติวของรองแม็กนะครับซึ่งตอนเนี้ยนะครับเราก็มีการติวนะครับในเนื้อหาวิชานี้อยู่นะครับในเรื่องของพรบความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานรัฐนะครับซึ่งในสายการเงินการคลังเนี่ยนะครับ หลายๆตำแหน่งเนี่ยนะครับก็จะต้องติววิชานี้นะครับก็ถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับก็สามารถสอบถามนะครับทักเฟซทัก ไลน์เข้ามาได้นะครับเวลาทักเฟซเข้ามาเนี่ยนะครับก็ ไปกดหาก็ได้นะครับชื่อผมนะครับก็จะเป็นชื่อของกุลวัฒน์นะครับวิเศษยิ่งนะครับชื่อนี้นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะเป็นรูปโปรไฟล์นะครับก็ทัก inbox เข้ามาได้ครับสอบถามนะครับซึ่งค่าติวเนี่ยภาคขอนะตอนนี้ที่เปิดติวอยู่เช่นนักวิชาการตรวจสอบภายในนักวิเคราะห์ แล้วก็พัสดุเนี่ยนะครับก็มีค่าติวนะครับประมาณ นะครับไม่ใช่ประมาณหรอกสามร้อยบาทนะครับก็จะมีเอกสารนะครับให้นะครับแต่น้องๆก็ต้องโหลดนะครับไปปริ้นเองนะครับแต่ถ้าใครไม่สะดวกปริ้นเนี่ยก็แจ้งได้นะครับเราก็มีหนังสือขายให้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่สนใจติดตามรับชมรับฟังนะครับก็เดี๋ยวเราไปต่อในตอนที่สามนะครับสวัสดีครับ